สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องการทำความเข้าใจตัวเอง เราจะใช้เนื้อหาจากเอกสารชุดการศึกษาเพื่อการเข้าใจตนเอง มาดูกันค่ะว่า ตัวตนหรือ self เนี่ยมันมีแง่มุมไหนบ้าง แล้วเราจะรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นได้ยังไง โดยเฉพาะเอิ่มความสัมพันธ์ระหว่างตัวตนจริง ๆ กับภาพที่เรามองตัวเองอะค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ในเอกสารชุดนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นได้น่าสนใจนะ คือแนะนำแนวคิดตัวตน ห้า แบบ ตามมุมมองของ Bowles กับ Davenport อ่าเพื่อให้เราเห็นภาพกว้างขึ้นก่อน ก็จะมีตั้งแต่ตัวตนในอุดมคติหรือ ideal self อันนี้คือภาพที่เราอยากจะเป็น
ค่ะ
ตัวตนตามแนวคิดหรือ self concept ก็คือภาพที่เราเชื่อ หรือคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น
อือฮึ
แล้วก็มีตัวตนที่แท้จริง real self อันนี้คือสิ่งที่เราเป็นจริงๆณตอนนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็อีกสองอัน คือตัวตนที่คนอื่นคาดหวัง กับตัวตนที่คนอื่นรับรู้จริง ๆ ซึ่งแบบว่าทั้งหมดนี้อาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ
โห แค่ห้าแบบนี้ก็น่าคิดแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ใช้ภาพเอ่อภาพเวนไดอะแกรม อธิบายเหมือนวงกลมสองวงซ้อนกันนะครับ เพื่อจะชี้ว่าการที่ไอ้เจ้าตัวตนตามแนวคิดของเราเนี่ย
อืม
มันซ้อนทับกับตัวตนที่แท้จริงมากที่สุด อันเนี้ยแหละคือสภาวะที่ดี
อ๋อค่ะ
เพราะมันหมายถึงว่าเรารับรู้ตัวเองได้ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริง ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการเข้าใจตัวเองจริง
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มสำรวจตัวเองให้ลึกขึ้นล่ะคะ มีแนวทางหรือว่าเครื่องมืออะไรที่เอกสารเขาแนะนำไว้บ้างคะ
ๆ ครับ เอกสารเขาแบ่งวิธีสำรวจตัวเองเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลยครับ กลุ่มแรกเนี่ยคือใช้เครื่องมือที่เป็นแบบแผนหน่อย
แบบแผน
ครับ ก็คือพวกแบบทดสอบต่างๆเอ่อบางอันก็เน้นวัด ไอ คิว ความสามารถทางปัญญา อย่างพวก Stanford Binet หรือ Wechsler บางอย่างก็พยายามจะดูเอ่อบุคลิกภาพ อารมณ์ผ่านการตีความอย่างเช่น Rorschach ที่เป็นภาพหยดหมึกนะครับ
อ๋อ ที่ให้ดูภาพแล้วบอกว่าเห็นเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่ สอง นี้จะไม่ใช้แบบทดสอบแบบนั้นครับ จะเน้นวิธีที่มันยืดหยุ่นกว่า
ยังไงคะ
ก็อย่างเช่น การสัมภาษณ์ พูดคุยเจาะลึกกันไปเลย หรือว่าการสังเกตพฤติกรรมของเราในสถานการณ์ต่างๆ
อืม
หรือให้เราลองสะท้อนตัวเอง รายงานเกี่ยวกับตัวเองดู self report หรือมีแม้กระทั่งวิธีวัดลักษณะทางสังคม social metrics เพื่อดูว่าเราสัมพันธ์กับคนในกลุ่มยังไง ได้รับการยอมรับแค่ไหนอะไรทำนองนั้นครับ
มีหลากหลายวิธีเลยนะคะ แล้วมีเครื่องมือไหนที่เอ่อเอกสารเขาดูจะเน้นเป็นพิเศษไหมคะ ที่แบบช่วยให้เราเห็นภาพตัวเองชัดขึ้น โดยเฉพาะในความสัมพันธ์กับคนอื่น
มีครับ มีตัวหนึ่งที่คลาสสิกมากแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยคือหน้าต่างโจฮารีหรือ The Johari Window
อ๋อ เคยได้ยินชื่อค่ะ
ครับ พัฒนาโดยโจเซฟ ลุฟกับแฮร์รี่ อิงแฮม โมเดลนี้มันช่วยให้เราเข้าใจเลยว่า เรารับรู้ตัวเองยังไง แล้วคนอื่นรับรู้เรายังไง มันเหมือนมีหน้าต่าง สี่ บานนะครับ บานแรกเรียกว่าส่วนเปิดเผยหรือ open area
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ทั้งเรารู้เกี่ยวกับตัวเอง แล้วคนอื่นก็รู้ด้วย ชัดเจนตรงไปตรงมา บานที่ สอง นี่สิครับ น่าสนใจ ส่วนจุดบอด หรือ blind area
จุดบอด
ครับ คือสิ่งที่คนอื่นนะเห็น หรือรู้เกี่ยวกับเรา แต่ตัวเราเองกลับมองไม่เห็น หรือไม่รู้ตัว
โห อันนี้น่ากลัวนิด ๆ นะคะ
<laughs> ครับผม บานที่ สาม คือส่วนซ่อนเร้น hidden area อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจเก็บไว้เอง เรารู้แต่เราไม่บอกใครไม่เปิดเผย
อืม
และบานสุดท้ายครับ ส่วนอวิชชา unknown area พื้นที่ลึกลับที่ทั้งเราและคนอื่นยังไม่รู้เลย อาจจะเป็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ หรือปมบางอย่างที่เรายังไม่เคยไปแตะมาเลยก็ได้
โห พอแบ่งเป็นสี่บานแบบนี้ เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ โดยเฉพาะไอ้ส่วนจุดบอดกับส่วนอวิชชานี่ทำให้รู้เลยว่าการเข้าใจตัวเองมันมีอะไรลึกกว่าที่เราคิดเยอะจริง ๆ แล้วทีนี้พอเราพูดถึงการรู้จักตัวเอง มันก็นำไปสู่คำถามว่า แล้วการเป็นตัวเองจริง ๆอะค่ะ มันคืออะไรกันแน่ ในเอกสารเขาให้แนวทางไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เอกสารเขาเน้นนะครับว่าการเป็นตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ภายนอกนะ แต่มันเกี่ยวกับการที่เราเคารพสิ่งที่เราคิดแล้วก็รู้สึกจริง ๆ ข้างในใจเรา
ค่ะ
รวมถึงการยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเองด้วย ทั้งจุดดี จุดด้อย ข้อจำกัดต่างๆ แล้วก็เข้าใจว่าตัวตนจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่หน้าตารูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว แต่มันอยู่ในความคิด ทัศนคติ คุณค่าที่เรายึดถือ
อืม
ส่วนพฤติกรรมที่เราแสดงออกเนี่ย มันก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ตามบริบทได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมตลอดเวลา
เข้าใจค่ะ มันเหมือนกับว่าแก่นคือการซื่อสัตย์กับข้างในตัวเองเป็นหลัก
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องนี้มันไปเชื่อมโยงกับแผนภาพกระบวนการอันหนึ่งในเอกสารได้ดีมากเลยครับ คือเขาอธิบายว่าทุกอย่างมันเริ่มจากเหตุการณ์ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
พอเจอเหตุการณ์ปุ๊บ เราก็จะตีความเหตุการณ์นั้น ซึ่งไอการตีความนี่แหละครับ จุดสำคัญเลย มันมาจากไหน ก็มาจากความเชื่อเดิม ประสบการณ์เก่า การเลี้ยงดู สภาพแวดล้อม ทุกอย่างที่หล่อหลอมเรานา
อ๋อ ค่ะ
การตีความเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความรู้สึก รู้สึกแล้วก็แสดงออกเป็นการกระทำไม่ว่าจะทางกาย วาจาหรือใจ พอทำซ้ำๆบ่อยๆเข้า มันก็กลายเป็นนิสัย
อืม เป็น pattern ไป
ใช่ครับ และนิสัยนี่แหละ ที่มันก่อร่างสร้างเป็นตัวตนของเรา และท้ายที่สุดมันส่งผลต่อชะตาชีวิตของเราได้เลย
โอ้โห แสดงว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่การตีความเหตุการณ์จริง ๆ นะคะ
ใช่
ถ้าเราตีความจากพื้นฐานความเข้าใจตัวเองที่มันตรงกับความจริงมากขึ้น ผลลัพธ์ก็น่าจะเปลี่ยนไปได้
ใช่เลยครับ ใช่เลย และมันมีอีกแนวคิดหนึ่งที่มาเสริมตรงนี้พอดีเลย คือเรื่องจุดยืนหรือ life positions
จุดยืน
ครับ มันสะท้อนความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อตัวเอง และต่อคนอื่นๆ เช่น จุดยืนที่เขามองว่าสมดุลที่สุดดีที่สุดก็คือ ฉันโอเค เธอก็โอเค หรือ I'm okay you're okay
ค่ะ
อันนี้คือคนที่มีความเชื่อมั่นในคุณค่าตัวเอง แล้วก็ยอมรับในคุณค่าของคนอื่นด้วยทำให้แสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นผู้ใหญ่สร้างสรรค์
ดีจังค่ะ
ครับ ซึ่งมันจะต่างจากจุดยืนอื่น ๆ เช่น ฉันโอเค แต่เธอไม่โอเค อันเนี้ยอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมแบบเอ่อก้าวร้าว ชอบควบคุม ตำหนิคนอื่น
อือหือ
หรือกลับกัน ฉันไม่โอเค แต่เธอโอเค พวกนี้ก็จะรู้สึกด้อยกว่า ยอมคนอื่นง่าย อาจจะตกเป็นเบี้ยล่าง หรือแบบแย่สุดคือ ฉันก็ไม่โอเค เธอก็ไม่โอเค อันนี้คือมองโลกในแง่ร้าย สิ้นหวังไม่ไว้ใจใครเลย
ค่ะ
ซึ่งไอ้จุดยืนพวกเนี้ยครับ มันส่งผลกระทบต่อวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างมากเลย
ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจตัวเองนี่เป็นกระบวนการที่ต้องเออบูรณาการหลายอย่างเข้าด้วยกันจริง ๆ นะคะ ทั้งมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง สิ่งที่คนอื่นสะท้อนกลับมาให้เราเห็น หรือแม้แต่ส่วนที่เราอาจจะยังไม่รู้จักในตัวเองเลยด้วยซ้ำ การยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง การเคารพความคิดความรู้สึกข้างใน แล้วก็การตระหนักถึงจุดยืนที่เรามีต่อโลกและคนอื่นๆ เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการเดินทางสู่การเป็นตัวเองที่แท้จริง
ถูกต้องที่สุดเลยครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องหน้าต่างโจฮารีเมื่อกี้ มันมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ให้เราลองกลับไปคิดต่อได้นะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเราตั้งใจอยากจะขยายส่วนเปิดเผยหรือ Open Area ของเราให้มันกว้างขึ้น ทั้งโดยการที่เราเอ่อเปิดใจรับฟังความคิดเห็น feedback จากคนอื่นอย่างสร้างสรรค์นะ เพื่อที่เราจะได้ลดไอ้ส่วนจุดบอดของเราลง และในขณะเดียวกัน เราก็กล้าที่จะเปิดเผยส่วนซ่อนเร้นของเราอย่างเหมาะสม ตามกาลเทศะไม่ใช่เปิดหมด แต่เลือกเปิดอย่างเหมาะสม
อือฮึ
การทำแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นได้ยังไง และมันจะส่งผลต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เปิดอกจริงใจกับคนอื่นได้ยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ในการพัฒนาทั้งตัวเอง และพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างครับผม